สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า ห่างหายไปนานกับรายการชี้เป้าบอกแล้วนะ เช่นเคยค่ะ พอชี้เป้าปุ๊บก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่า no สปอนก็จะมีแต่ของที่น้องแนนใช้แล้วแนนรู้สึกว่ามันใช่ มันคู่ควรที่จะแบบบอกต่อกล้าการันตีด้วยตัวเราเองเลยว่ามันปัวมันปัง ไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันชิ้นที่1เลยดีกว่า อันนี้คือเพิ่งไปถอยมาสดๆร้อนๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยควรค่าควรจะมีค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่าพอมันมาอยู่ที่หูแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกโอเคจริงๆนะคะ คือตัวนี้ต่างหูนะคะ Dior จ้า กิมมิคของน้องคือเนี่ย น้องกระเด้งอย่างเงี้ย คือมันสามารถแกว่งไปแกว่งมาได้ แล้วตกแต่งด้วยมุกเพื่อให้น้องดูหวานขึ้น เดี๋ยวแนนจะใส่ให้ดูนะ มันดีงามมาก แต่ราคาก็จุกอกเหมือนกัน ราคาก็ตั้ง 19,000 คือด้วยความเป็น Dior อ่ะเขาจะชอบทำให้แป้นอ่ะมันมี ลูกเล่นแบบนี้จ้ะ ตามสไตล์ของเขาไป นี่ก็เลยอยากมาป้ายยาพอใส่ขึ้นมาแล้วน่ารักสุดๆเลยนะ ขั้นสุด ไปต่อชิ้นที่2นะคะแปรงสีฟันอันนี้ก็คือของ Circle นะคะแนนเป็นคนหนึ่งที่ซีเรียสเรื่องฟันหนักมาก จะหา item ที่มันแบบรักษาดูแลฟัน และหนึ่งในนั้นก็คืออันนี้ที่แนนรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ เฮ้ยหน้าตามันดูแปลกมากเลยนะ แต่ประสิทธิภาพของเขาทำได้ดีมาก ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นสัญชาติจากญี่ปุ่นเลยนะทุกคน แล้วก็ขนเนี่ยมีให้เลือก2แบบ มีขนนิ่มกับอันนี้คือแข็งขึ้นมาหน่อย ด้วยขนาดที่หัวของเขาว่าโต แปรงเข้าไปอ่ะมันเหมือนแบบปุ๊บแล้วมันได้บนล่างคือทันทีอะตวัดซ้ายขวาเนี่ยคือแบบ เก็บทุกซอกทุกมุมคือครบดีมาก แต่แนนอะส่วนตัวชอบขนนิ่มนะคะ รุ่น soft แต่เวลาแปรงลิ้นอะแนนจะใช้ตัวขนแข็งมันจะแบบสะใจมาก ราคาถูกด้วยไปซื้อได้ใน Shopee เนาะอะไปต่อนะคะ ก็คือเป็นแหนบจากเซเว่นไปซื้อแหนบอันละแบบ 400-500 ในพารากอนนะ ยังไม่เท่าแหนบนี้ 20 บาท ใครใช้แหนบนี้เหมือนกันบ้าง สารภาพมาซะดีๆ มันดึงขนออกมาได้ดีมากเลยอะถอนขนคิ้ว ถอนขนรักแร้อะไรเงี้ย ก็คือดีหนีบทีเดียวแล้วแบบดึงปึ๊ดเอาอยู่เลย ตอบโจทย์นะคะ แหนบ 20 บาท ถูกจิตถูกใจขั้นสุด แล้วก็มาต่อเนาะ อันนี้ขออวยหน่อยสินค้าตัวเอง อันนี้เป็นตัวบำรุงนะคะของ Hermera วิตามิน Hair Repair Smooth นั่นเองค่ะ หลอดจิ๋วนี้นะคะ แต่ประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมมาก เพราะว่าเนี่ย วันนี้ที่แนนกำลังอัดอยู่อะคือเป็นวันที่3ของการที่แนนไม่สระผมใช่ไหมเพราะแนนทำอีกคอนเทนต์หนึ่งคือผมแนนก็ยังนุ่มสลวยสวยเก๋เนี่ยแล้วก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอยู่อย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดอันไหนดีอะเราก็จะแบบอวยหนักเข้าใจไหมอันเนี้ยคือดีแบบดีแบบดี ใครที่ผมแบบชอบแตกปลายหรือผมชอบพันกันเนาะจัดเซตทรงผมแล้วแบบผมชอบไหม้ชอบขาดอะอันเนี้ยคือเอาเหอะ199 บาทเท่านั้นเราใช้ได้นานเพราะว่าใช้เป็นแค่แบบ เนี่ยใช้ขนาดเท่านี้พอ จะใช้หลังสระผมตอนผมหมาดก็ได้ หรือว่าจะใช้ตอนผมแห้งแบบน้องแนนนะคะ แนะนำให้ชโลมช่วงปลายผมนะคะ เพราะว่าปลายผมบางคนชอบพันกันเนาะ ของแนนก็มีพันบ้าง แต่ตั้งแต่ที่ใช้ตัว Hermera บำรุงตัวนี้ลงไปนะ ก็คือไม่พันเนี่ยเห็นปะแล้วผมมันจะแบบ หอมมากเลยอะนี่คือหอมมาก เพราะผมหอมผู้ชายก็อยากหอมหัวปะ อ่ะไปต่อนะ แล้วก็มาถึง item นี้น่าเห็นขายใน Shopee หลักสิบมีหลายร้านมาก แบ่งผมขึ้นมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็หนีบไปอย่างนี้เลย พอหนีบเสร็จแหวกให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี้ใช่ปะสมมติว่านี่คือไดร์ก็จ่อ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 แป๊บเดียวนะ เอาแบบไดร์ความร้อนสูงจ่อจ่อจ่อเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาออก ผมเมาข้างหน้าตรงเนี้ย จะเด้งขึ้นเว้ย คือมันเป็นอะไรที่ Amazing ใจนะ เพราะปกติแนนนะแบบผมข้างหน้าแนนนะจะไม่ค่อยตั้งขึ้นอย่างนี้ แต่พอเรารู้จักไอตัวที่หนีบผมอันเนี้ยขึ้นมาใช่ไหมคือมันดีมาก มันตอบโจทย์ชีวิตอย่างเรา มันใช่เลย หาซื้อได้ใน Shopee นะคะ หรือว่าใครขายก็ฝากคอมเมนต์บอกเลยว่าถ้าเกิดใครขายนะจ๊ะ อ่ะแปลมาต่อ ตัวนี้นะคะคือ Monday Moist นะคะ เป็นเซรั่มไข่ขาวนะคะ ขวดจิ๋วแต่แจ๋ว คือสารสกัดอัดแน่นมากเลย คือถ้าเกิดหน้าวันไหนแนนเหนื่อยมากๆ ก็จะชโลมด้วยตัวนี้ เพราะว่าพอทาปุ๊บว่าหน้าเราจะ glow ฉ่ำเลย อันนี้ก็คือตอบโจทย์นะจ๊ะ ราคาถูกได้390อ่ะ หรือว่าถ้าเกิดมีโปรก็จะแบบก็จะลดลงไปอีกอ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่น้ำหอมนะจ๊ะเตเด อันนี้นะคะ ไปสั่งมาตอนที่ Sephora เขาลดก่อนที่จะคลายน็อกดาวน์อ่ะเขาจะลด 25% ก็คือถือว่าคุ้มมาก นันซื้อมาในราคาแบบ 3,000 กว่า ก็คือปกติอยู่ที่ 5,000 กว่าเราลดไปเยอะอยู่นะ นันซื้อกลิ่นในนี้มาค่ะ Spring Time in the Park กลิ่นจะมีความนัวละมุน fresh fresh แต่ไม่ได้ fresh จมูกขนาดนะ มันจะ fresh แบบเบาๆ อ่อนๆ นุ่มๆ ผ่อนคลาย เปิดคลายล็อกดาวน์มา 2 สัปดาห์นั้นใช้ไปเยอะเท่านี้แล้วอะคือฉีดทุกวัน ช่วงนี้ฉีดทุกวันของจริง ตอนนี้คือติดใจกลิ่นนี้หนักมาก แล้วก็คือด้วยความที่เป็นตัวของไมสันน่ะ คือกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะติดทนนานเว้ย ฉีดตอนเช้าประมาณ 3-4 ชั่วโมงกลิ่นก็ยังอยู่ กลิ่นมันจะ drop แล้วก็ผสมกับกลิ่นเราลงไปใช่ไหมมันก็จะเป็นอีกกลิ่นนึง มันหอมนวลๆแปลกๆยังไงไม่รู้อะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่ว่าหอมหวานละมุนนวลนวลสัญญาและสายันตรงนี้ว่าไม่ปวดหัวของจริงกลิ่นนี้คือ the best ฉันยกให้เป็น the best เลย มาต่อนะ อันนี้ก็เป็นโลชั่นที่ช่วงนี้ใช้อยู่นะคะ ก็เป็นตัวของ Skin Board นะคะ คือจริงๆนั่นจะมีแผลที่กระดูกอะ่ะ มันข่วนเป็นรอยแผล แล้วก็ช่วงนี้ก็คือใช้ตัวนี้ของ Skin Board เพราะว่าพอมันเป็น Dark Spot ใช่ไหม มันจะช่วยเรื่องของรอยด่างดำ แล้วก็คือกลิ่นเขาค่อนข้างหอมผู้ดี เนี่ยกลิ่นหอมมากแล้วกลิ่นอ่ะค่อนข้างที่จะติดทนนานด้วยนะคะผิวเรียบเนียนกระจ่างใสเรื่องของจุดด่างดำก็คือดีขึ้นข้อทรงข้อศอกตาตรงตาตุ่มเลยก็คือจะดีขึ้น199หลอดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะไปต่อค่ะอันเนี้ยแนนไปซื้อมาจากอเมริกานะคะก็คือเป็นผ้าอนามัยสอดเนาะนี่แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ไปดูคลิปนั้นแล้วก็บอกแนนว่าแบบจริงๆแล้วผ้าอนามัยสอดมีหลากหลายยี่ห้อมากที่มีขายในไทยแล้วนะคะตั้งแต่รู้จักผ้าอนามัยสอดแล้วใส่เป็นนะก็ลืมผ้าอนามัยปกติไปเลยทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเจ็บเปล่าพี่แนนยัดเข้าไปไว้อยู่ในนั้นวิธีการใช้ของเขาก็คือแบบกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในของเราใช่ไหมเราก็ดึงแกนสีชมพูออกนี่น้องอันเนี้ยก็จะอยู่ข้างในแล้วก็คอยดูดซึมประจำเดือนของเรานะคะอยู่ข้างในนี้เลยเนาะแล้วก็พอทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเนี่ยก็แค่ดึงออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่แค่นั้นเองง่ายๆเลยดีงามสุดๆใครใช้ผ้าอนามัยสอดเหมือนกันไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะแต่ว่าแนนไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะจะโอเคไหมจะดูดซึมได้ดีพอๆกันไหมอะไรอย่างนี้เนาะใครใช้อะไรอยู่ก็บอกกันเข้ามานะคะเผื่อจะไปลองใช้ยี่ห้ออื่นกันบ้างอ่ะมาต่ออันนี้ก็คือจะเป็นลิปของโจวีน่านะคะช่วงนี้คือต้องเอาไว้ติดกระเป๋าเลยเป็นสีเบอร์7นะคะเนี่ย ที่น้องแนนทาอยู่ตอนนี้แดงตุ่นตุ่นส้มส้มนวลนัวละมุนคือทาทุกวันปากก็คือติดทนนานมากมันก็มีหลุดไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ยังค่อนข้างที่จะติดได้ทนนานมากอันนี้เป็นเนื้อ smooth นะคะฉะนั้นแล้วมันจะเบาบางปากไม่หนักปากเลยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะอันนี้ก็ของแก้มเขานะคะโจวิน่าใครใช้โจวิน่าอยู่ก็ลองป้ายยากันหน่อยซิว่าตัวไหนเลิศตัวไหนปังเดี๋ยวจะไปตำกันนะคะมาเข้าสู่ตัววิตามินที่ช่วงนี้ทานอยู่นะคะอันแรกนะคะตัวนี้จะเป็นตัวของเบลลิสนะคะคือเพิ่งออกมาใหม่ไม่นานนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าประสิทธิภาพเลิศเวอร์คือแนนเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทานกล้วยเคยมีประวัติฝังใจกับกล้วยอะเนาะกลิ่นกล้วยอะไรเงี้ยคือจะแบบไม่โอเคหนักมากแต่ว่าพอได้ลองตัวเนี้ยตัวนมกล้วยอะ อร่อยถ้าเกิดใครเคยทานนมกล้วยเกาหลีอ่ะอันเนี้ยรสชาติคล้ายกันมากเลยตัวนี้นะคะพอทานไปแล้วเนี่ยก็คือจะอิ่มอยู่ท้องคือเวลาในออกกองอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเวลาได้ทานข้าวก็คือต้องพกตรงตัวเนี้ยไปทานก่อนพอทานเสร็จปุ๊บแล้วก็คือลุยงานยาวได้เลยแล้วจะไม่รู้สึกว่าแบบเราหิวระหว่างวันหนึ่งวันอย่างเงี้ยอันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์กับแนนเวลาแนนออกไปข้างนอกแล้วเขาเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานก็คือชนะกินหมดไปแล้ว1กล่องถ้วนต้องสั่งเพิ่มแล้วจ้ะมาต่อนะคะก็มาถึงตัวนี้ค่ะเรน่านะคะจากแม่มิวกี้จริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยพี่แนนรู้จักกับแม่มิวกี้เนี่ยต้องอวยไส้แตกกันแน่นอน หยุดเดี๋ยวนี้เลยคือแนนมีโอกาสได้ลองตัวเรน่าเนี่ยตั้งแต่แนนไปอเมริกากับแม่มิวกี้แล้วเวลาเราเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางหรือไปอะไรเงี้ยก็คือแบบจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอยู่แล้วเป็นทุนโอ้โหคนละซีกโลกอะนึกออกไหมคือช่วงตอนไปอะแม่มิวกี้ก็คือพกไปใช่ไหมแล้วเขาก็เลยบอกเนี่ยถ้าเกิดใครอึไม่ออกหรือก็คือแบบต้องจัดเรน่าคือเรน่านั้นชอบตรงที่เขาอะปรับสมดุลในลำไส้เราอะให้ออกมาดีอะ แม่หุ่นเสียมากเราอยากหุ่นเสียปังแบบแม่เราก็ต้องจัดเลน่านึกออกไหมเนี่ยก็คือทานมาตั้งแต่ตอนอยู่อเมริกาแล้วคือปังม กนะจ๊ะ มาค่ะถึง item ที่ทำให้คนละมุนแน่ฟิโลเน่ก็ต้องอวยพี่สาวเราหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือฟิโลเน่ขายมาทั้งหมดก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วปะ พี่นาทำมากี่ปีแล้วอะคือแนนอะทานตั้งแต่ตัว test อะนึกออกปะจนปัจจุบันนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็นฟิโลเน่พลัสแล้วนะคะ ผู้หญิงคนไหนที่ต้องการความละมุน ผู้หญิงคนไหนที่ต้องการความสวย ผู้หญิงคนไหนที่ต้องการความเป๊ะปัง ก็ต้องจัดตัวฟิโลเน่ละมุนแน่นะจ๊ะฟิโลเน่พลัสนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ถ้าเพิ่มไปแล้วเนี่ยมันจะดูละมุนขึ้น ผิวของเราจะดูละเอียดเนียนขึ้นนะคะ เรื่องของสิวก็จะไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายเนาะแล้วไหนจะเรื่องของการปวดประจำเดือน อันนี้สำคัญนะ พอทานฟิโลเน่ปุ๊บก็คือเรื่องอาการของปวดท้องประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ เลื่อนไปบ้าง มาก่อนบ้าง มากระปิดกระปอยบ้างต่างๆนานาอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันไม่คงที่ไม่คงตัวต่างๆนานาเราก็ต้องเติมน้องเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงที่มาจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าฟิโลเน่การันตีกับการขายมาแล้วนะคะ มากกว่า 5 ปีนะคะ ทานฟิโลเน่พลัส โอเคนะ ผู้หญิงทานฟิโลเน่ได้ มาถึงอีกหนึ่งตัวนะคะที่อยากจะแนะนำมากๆเลย แล้วก็ดีใจกับน้องเขามากนะคะ ก็คือน้องนับออกสินค้ามา 2 ตัวส่งมาให้น้องแนนลองนะคะ ก็คือแบบช็อกโลก คือแต่ก่อนคนก็จะรู้ว่านับเป็นแบบสาวอวบจ้ำม่ำน่ารักน่าขย่ำนึกออกไหมแต่ตอนนี้กลายเป็นหุ่นผอมเพรียวเสียหน้าเจี๊ยะขั้นสุดนับก็เลยส่งตัวนี้มาให้แนนลองทานนะคะ ก็คือตัวนับ S นะเขามีส่วนผสมของพริก ก็คือแนนทานแล้วก็ออกกำลังกายใช่ป่ะโอ้โหเหงื่อแบบชุ่มฉ่ำใจมากเหมือนแบบไป burn คูณ2อ่ะช่วยปรับระบบการเผาผลาญในร่างกายของแนนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่านาบะเขาก็มีตัวนี้มาด้วยตัวนาโปบีตัวนี้นะคะก็เป็นจุลินทรีย์ทั้งหมด 5 ชนิดเข้าไปอยู่ในลำไส้ของเราเนาะไปปรับสมดุลต่างๆนานาเนาะถ้าเกิดทานคู่กันอย่างเงี้ยก็คือจะเลิศกว่าเดิมก็คือใครที่กังวลเรื่องของความอ้วนอยู่เนาะหรือต้องการอยากให้หุ่นเปี้ยหุ่นเสี้ยหุ่นปังนะก็ลองไปจัดตัวนาบดูเพราะอย่างแนนอะทานตัวนับ S กับนับโปบีคู่กันไปก็ถือว่าโอเค หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่แนนทานแบบตัวดีท็อกของหลากหลายยี่ห้อมากเอาจริงนะทุกคนคือแนนก็แบบมีของมาให้รีวิวเยอะมาก ตัวนี้ดีเราก็ต้องพูดว่าดี คือแบบมาชี้เป้าจริงคือไม่มีสปอนเลยรักพี่เสียดายน้องเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ เพื่อมาบอกว่ามันดีจริงๆแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ อยากจะแนะนำแบบเป็นกลางที่สุดเท่าที่จะแนะนำได้ แล้วก็มาถึงในเรื่องของรูปถ่ายกันบ้าง หลายๆคนชอบถามนั้นว่าแบบรูปนี้ถ่ายด้วยอะไรคะ ฉันเพิ่งไปถอยกล้องมาใหม่ ล่าสุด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 อันนี้นะคะก็คือตัว EOS R6 นะคะของ Canon นี่ตัวนี้เลยนะคะ จุกมากเพราะว่าแค่ตัวกล้องอะก็คือเกือบแสน
เกือบแสน
เกือบแสน
แล้วแนนก็ต้องซื้อเลนส์นี้มาอีกเลนส์นี้นะคะ เป็นเลนส์85นะคะ ถ่ายรูปมาแล้วรูปจะได้ประมาณเนี้ย คือรูปแบบชัดสวยคมมาก ไม่ต้องพูดถึงวิดีโอ ยิ่งสวยซุปเปอร์สวยเข้าไปอีกนะ แต่ว่าพอซื้อมาเนี่ยก็ได้ทำงานได้ใช้งานได้อะไรก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะ มันก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์หนึ่งที่จะสร้างเงินให้เราได้แนนก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ ก็ล่อไปแบบแสนกว่า แต่ว่าเราก็ไปซื้อเลนส์นี้มาอีกนะคะ เลนส์35 ซื้อมาจาก Shopee อยู่ที่ 15,000 ถ่ายออกมาก็จะสวยอีกในระดับหนึ่ง เบอร์หลัง feel คล้ายๆกัน แต่ว่าระยะมันใกล้กว่าอะไรเงี้ย มาต่อถึงอันนี้ นี่เราแบบชี้เป้าจนถึงเนี่ยก้านหอมในบ้าน คือแนนรู้จักซาร่ามานานแล้ว แล้วก็รู้จักซาร่าโฮม แต่ไม่เคยซื้อซาร่าโฮมที่เป็นก้านหอม กลิ่นนี้หอมมาก Protect My หอมมาก หอมหวานละมุน หอมผู้ดี เข้าไปแล้วสดชื่น คือปกติในห้องนอนแนนอะค่ะ ด้วยความที่มันอยู่แบบชั้นบนสุดของบ้าน แดดส่องตลอดใช่ไหม มันจะมีกลิ่นแดดอยู่ในห้อง ใครเข้าใจกลิ่นแดดอะคือกลิ่นนั่นแหละ แล้วมันทำให้ห้องอะแบบเป็นกลิ่นแดดตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่มีความแบบละมุนอะแนนก็เลยไปซื้ออันนี้มาใช่ปะแล้วมาตั้งไว้แค่2วันอะห้องแนนกลายเป็นกลิ่นเนี้ย อยากแนะนำคือกลิ่นเนี้ยเลยอะจริงๆ ให้ไปซื้อซาร่าโฮมกลิ่นนี้เท่านั้น ผ่อนคลายมาก อโรมาเทอราปีมากเลยอะถือว่าดีอยากให้ทุกคนแบบไปลองตั้งแบบของพวกประมาณเนี้ยอยู่ในห้อง มันจะทำให้การนอนหลับของเราอะง่ายขึ้นมาก อ่ะ มาต่อนะคะ นี่มาถึงที่หนีบผมอันนี้เคยรีวิวทำคลิปไปแล้ว คืนนี้ขอนอนด้วยบ้านโก้นะคะ ไปนอนกับโก้นะคะ คือของยี่ห้อ Create Ion นะคะ อันนี้คือลอน 38 ร้อนเร็วมาก ร้อนดีมาก คือม้วนแล้วได้ลอนอย่างเงี้ย คือมันดีจริงๆ วันนี้เลยมาตอกย้ำกับการชี้เป้าอีกรอบนึงนะคะ คืออย่างแนนนะปกติแนนจะมีลอนใหญ่สุดก็ประมาณ 28 แต่เนี้ยคือลอน 38 คือลอนค่อนข้างที่จะใหญ่อ้วน แล้วเวลาพอม้วนออกมาแล้วอ่ะ มันจะแบบได้ curl ที่สวยงาม คล้ายๆหน่อย แต่ว่าเป็นลอนอยู่ไง ราคาอาจจะโหดนิดนึง แต่ว่าแนะนำให้ไปซื้อตอนมีโปรโมชั่น เขาจะชอบลดแบบ 10% 20% อยู่นะ คุ้มค่านะ มาถึง เรารีวิวจะถึงแก้วแล้วอะแก้วจากยี่ห้อ Lock and Lock นะคะ เดี๋ยวแนนแปะ IG ไว้ให้ แต่แนนไปซื้อมาจาก Mac Cafe จ่ายตังค์ตอนนั้นมันจะลดเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ คือดีมาก เปิดให้ดูเลย นี่ ให้ดูเลย ว่าน้ำแข็งคือยังอยู่ อันนี้แนนถ่ายงานตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะคะ แนนชงตั้งแต่9โมงเช้า น้ำแข็งยังอยู่กับเรา อันนี้สาบานเลยว่าไม่มีการเติมน้ำแข็งลงไป ใครใช้แก้วแบบนี้อยู่อ่ะ น่าจะรู้ดีว่าแบบน้องไม่มีวันละลายเลยอ่ะ แต่คือแนนอ่ะขอแนะนำยี่ห้อ Lock and Lock นะ เพราะว่าแนนอ่ะมียี่ห้อเนี้ยเยอะมาก ดีอ่ะ ชอบรุ่นเนี้ยเพราะอะไรรู้ปะพอเราเอาหลอดออกมาอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ปิดตรงเนี้ย ไม่หก เห็นปะดีมากหยิบขึ้นมาแล้วก็ห้อยถืออย่างนี้ได้ อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากสุดสุดสุดต้องยกให้แก้วนี้เลยมาต่ออันนี้คือไมค์นะคะไมค์ของยี่ห้อ Saramonic เนาะเนี่ยใช้อยู่ตอนนี้คืออันนี้เลย 100% น้องอ่ะเป็นอย่างนี้จ้าเป็นกล่อง ชาร์จแบตตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นแบตสำรองอยู่ในเครื่องเนี่ยก็คือแบบมี2อันสามารถให้เพื่อนอีกตัวหนึ่งได้แล้วก็ถ้าเกิดเอาออกนี้ใช่ปะ แล้วก็วางลง น้องก็จะชาร์จอัตโนมัติเนี่ยคือถือว่าดีมากช่วงหลังๆคลิปหลังๆนะคะก็เลยจะแบบเป็นเสียงดีหน่อยเสียงลื่นเสียง smooth นะคะเหตุมันเกิดจากว่าแนนถ่ายกินไปอย่าบ่นกับวิเทปส้มตำหมูกรอบแล้วไม่แตกละเอียดเลย
วันนี้นะคะขอเสนอเป็นเมนูตำซั่วหมูกรอบ
คือเราอ่ะไม่รู้ว่าไมค์มันพังแล้วเราก็ถ่ายไปแล้วเรามารู้อีกทีนึงตอนตัดคลิปอันนี้ก็ต้องแบบขอโทษทุกคนมากกับคลิปนั้นที่อาจจะทำให้เสียอรรถรสในการรับชมไปเพราะว่าเสียงไมค์มันแตกจริงๆพอฟังพอแบบได้ดูดับแรกในการตัดมานะโอ้โหคือแบบไปซื้อไมค์เลยอะแต่ต่อไปนี้ก็จะไม่ต้องห่วงอะค่ะเพราะว่ามีไมค์แล้วจริงๆซื้อมาแล้วอันนี้ซื้อมาราคา10,000 กว่าบาทนะถ้าแนนจำไม่ผิดในเรื่องของอาชีพการทำงานของแนนนั้นถือว่าราคามันสูงจริงแต่ถ้าเกิดมันได้มาใช้งานมันก็ถือว่าโอเคถ้าบางอย่างอะมันแบบซื้อมาแพงมากแต่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันไร้ค่านะเสียดายตังค์และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการมาชี้เป้าครั้งนี้นะคะเฮ้ยพูดเยอะอะใครอยากให้แนนมาบอกชี้เป้าในเรื่องของส่วนตรงไหนอีกก็บอกกันเข้ามาอีกได้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าแบบมันไม่มีสปอนเลยอะคลิปเนี้ยมันมาจาก inner ของแนนที่แนนอยากทำให้เพราะแนนรู้สึกว่าน่าจะมีหลายๆคนสงสัยว่าแบบพี่แนนรีวิวของเยอะมากแล้วตัวไหนดีจริงๆกันแน่งวดหน้าจะมาในหมวดของสกินแคร์โอเคปะไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มอยบอกกันด้วยนะคะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดครบ600,000 sub แจก iPad รุ่นใหม่ล่าสุดสุดสุดฝากกด Subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะถ้าถึง 600,000 เมื่อไหร่นะคะ ไปเลยแจก iPad